เรื่องราวแห่งความอาลัยที่สะเทือนใจ กษัตริย์จิกมีเสด็จวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อความโศกเศร้ามาเยือน การเสด็จพระราชดำเนินมายังประเทศไทยของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรกอนดาน พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุน เพมาวังชุกเพื่อถวายพวงมาลาและแสดงความอาลัยแด่พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นภาพที่ตราตรึงใจ การเสด็จในครั้งนี้มิได้เป็นเพียงการแสดงความเคารพแต่ยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้นระหว่างราชวงศ์ภูฏานและราชวงศ์ไทย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของพสกนิกรชาวไทยทุกคน ในเวลา สิบนาฬิกาของวันดังกล่าว ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จวางพวงมาลาณเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพ พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธย และพระนามาภิไธย เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีกำหนดการที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จเข้าร่วมพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวด พระอภิธรรม พระบรมศพ ในช่วงค่ำของวันเดียวกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพรัก และความผูกพันที่มีต่อพระองค์ท่านอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์อันดีงาม ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองนั้น เป็นที่ทราบกันดีว่ามีความใกล้ชิด และอบอุ่น พระองค์ทรงเคารพรัก และเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างยิ่ง และในขณะเดียวกันปวงชนชาวไทยก็เคารพรัก และรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์เช่นกัน มุมมองที่อาจแตกต่าง ท่านผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเสด็จมาถวายความอาลัยในครั้งนี้ การกระทำเช่นนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย